เรือดำน้ำฝึกอาวุธเรือฟริเกต รื้อสัญญา จีทูจี ก่อนเจรจาจีน การแก้ไขปัญหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำ S26T ที่จีนไม่สามารถนำเครื่องยนต์เยอรมันมาติดตั้งได้ตามสัญญา กลายเป็นเรื่องที่คาราคาซังมาเป็นปี จนวาระสุดท้ายในการดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือของพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ จึงได้ตัดสินใจนำเสนอแนวทางไปให้รัฐบาลว่าเครื่องยนต์จีนมีสมรรถนะ “เทียบเท่า” และไม่สูญเสียคุณค่าทางยุทธการหากนำมาใช้ทดแทนเครื่องยนต์เยอรมัน แต่ก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาและเห็นชอบในการแก้ไขสัญญาก่อน แต่ดูเหมือนว่าแนวทางดังกล่าวเสี่ยงเกินไป เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดในอนาคต จะกลายเป็นระเบิดเวลาที่ถูกหยิบฉวยเป็นประเด็นมาฟ้องร้องรัฐบาลย้อนหลังได้ และจะว่าไปเครื่องยนต์จีนชุดนี้ก็ไม่เคยติดตั้งในเรือดำน้ำแบบใดมาก่อน จึงไม่มีใครรู้ว่าผลการใช้งานระยะยาวจะเป็นอย่างไร สิ่งที่กองทัพเรือต้องกลับมาทบทวน คือทำอย่างไรไม่ให้สิ่งที่ดำเนินการมาสูญเปล่า ในขณะเดียวกันก็สามารถเดินหน้าพัฒนาขีดความสามารถด้านกำลังรบของกองทัพเรือในระดับต่ำตามยุทธศาสตร์และสมุดปกขาวที่เพิ่งมีการปรับแก้ไปตามสภาวะแวดล้อมทางด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่ใช้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ครูณรงค์พิพัฒนาใส อย่างไรก็ตาม หากถอยไปสุดทาง หลังจากรัฐบาลไม่ยอมเป็นหนังหน้าไฟแก้สัญญาให้แล้ว กองทัพเรือยังต้องเสียงบกว่า 7,500 ล้านบาท ที่ได้ทยอยจ่ายเงินงวดไปกับเรือดำน้ำแล้ว 5 ปีแลกกับปุ๋ย หรือถ้าเจรจามาแล้ว งบที่ได้กลับมาก็ต้องคืนคลังกลายสภาพเป็นงบตกน้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภายใต้สภาพของเรือประจำการอยู่ก็บักโกรกเต็มทีก็จะมีปัญหาอื่นๆที่งอกตามมาเป็นงูกินหาง โดยเฉพาะสมรรถนะของเรือแบบต่างๆที่ทยอยเข้าคิวซ่อมและปลดประจำการเป็นหางว่าว ในที่สุดหลังจากนายกเศรษฐาทวีสินและสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหารือกับผู้นำจีนจึงได้ข้อสรุปออกมาเป็นแนวทางซื้อเรือฟริเกตทดแทนซึ่งเป็นหนึ่งในสองทางเลือกที่กองทัพเรือไทยเสนอมาและจีนตอบรับด้วยการเปิดเผยวงเงินการจัดซื้ออยู่ที่ 14,000 ล้านบาท จากบทเรียนในอดีตว่าโดยการลดแลกแจกแถมตามลักษณะการค้าแบบจีนสไตล์อาจทำให้กองทัพเรือต้องดำเนินการอย่างรัดกุมขึ้นและตอบสังคมให้กระจ่างเพราะเรือฟริเกตราคาถึง 14,000 ล้านบาทแพงกว่าเรือดำน้ำถึง 1,000 ล้านบาทส่วนวงเงินงบประมาณที่รัฐบาลและกองทัพเรือพิจารณาร่วมกันเห็นว่ามีงบประมาณค้างจ่ายเรือดำน้ำเดิมอยู่แล้วส่วนต่างที่เพิ่มออกมาจึงพอรับได้ จากข้อมูลยังพบอีกว่าเรือฟริเกตของจีนที่กองทัพเรือเล็งไว้เพื่อทดแทนเรือดำน้ำเป็นเรือรุ่นใหม่มีเทคโนโลยีสตีลเช่นเดียวกับเรือหลวงภูมิพลปัจจุบันจีนยังไม่ได้ส่งออกหรือขายให้กับประเทศไหนจึงยังไม่มีการระบุราคาที่แท้จริงต้องมีการเจรจาลงรายละเอียดอีกรอบอย่างไรก็ตามกองทัพเรือก็มีการตั้งงบปี 67 ผูกพันงบประมาณไว้วงเงินถึง 17,000 ล้านบาท จะซื้อเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่เล็งไว้ในฝั่งยุโรปเพิ่มเติมตามแผน เป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่พลเรือเอกเชิงชายชุมเชิงแพทย์ผบ.ทร.คนก่อนปูทางไว้ในการวางกำลังทางเรือในฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน โดยต้องมีเรือฟริเกตพร้อมปฏิบัติการครบ 8 ลำในปี 2580 ขั้นตอนต่อจากนี้คือคณะกรรมการบริหารโครงการเรือดำน้ำที่มีพลเรือเอกชลทิศนาวานุเคราะห์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ ต้องดูในรายละเอียดเรื่องสัญญาระหว่างรัฐต่อรัฐ ซึ่งจากข้อมูลพบว่าการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนั้นต้องอยู่ภายใต้การเจรจาให้ได้ของที่เทียบเท่าหรือสูงกว่าประเทศชาติได้ประโยชน์ก่อนเท่านั้น ซึ่งต่างจากสัญญาจัดซื้อจัดจ้างปกติที่สามารถยกเลิกได้ทันที ในประเด็นที่มีข้อวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของกองทัพเรือเสียโอกาสนั้น ทางกองทัพเรือเองมีแนวทางการเจรจาเตรียมไว้หากรัฐบาลไทยเห็นชอบ และจีนพร้อมขายในเงื่อนไขที่ทางกองทัพเรือเจรจา เช่นการขอลดราคา การรักษาองค์ความรู้เรื่องเรือดำน้ำเอาไว้ รวมถึงมีการเรียนรู้ต่อเนื่องเพื่อรักษาโครงการจัดหาเรือดำน้ำไว้ให้เดินหน้าต่อไป รอเวลาในการริเริ่มอีกครั้ง หนึ่งในนั้นคือการเจรจาขอเรือดำน้ำมือสองมาฝึกให้กับบุคลากรไทยได้แบบใช้จริง เหมือนโมเดลของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ที่กว่าจะซื้อเรือดำน้ำชั้นสกอร์เปียนเข้าประจำการ ทางฝรั่งเศสก็ได้ให้เรือดำน้ำมือสองเข้ามาฝึกให้กับทหารเรือของประเทศเขาก่อน นอกจากนั้นก็เป็นระบบอาวุธของเรือฟริเกตจีน รวมถึงจรวดที่ควรให้ในจำนวนที่มากกว่าที่ตั้งไว้ เพราะกองทัพเรือเองไม่มีอาวุธของจีนประจำการอยู่เลย รวมไปถึงระยะเวลาการรับประกันที่มากขึ้น การสนับสนุนการซ่อมบำรุง และอะไหล่ตลอดอายุการใช้งาน ส่วนจะมีการจัดหาแบบแพ็กเกจหรือ2ลำ ถ้าจีนเสนอมาเป็นออปชั่น ก็คงต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะจะว่าไประบบควบคุมบังคับบัญชาของเรือฟริเกตที่กองทัพเรือมีอยู่3ลำ ได้แก่ภูมิพล ตากสิน นเรศวร รวมถึงเรือหลวงจักรีนฤเบศรใช้ระบบเดียวกันหมด การติดต่อสื่อสาร การฝึกสามารถใช้ทดแทนกันได้ ส่วนเรือฟริเกตอีกหนึ่งลำ ซึ่งกองทัพเรือได้ขยับชั้นขึ้นมาเป็นเรือฟริเกตคือเรือหลวงรัตนโกสินทร์ซึ่งใช้งานมา 36 ปี ก็ถูกจัดหมวดหมู่เดียวกันกับเรือกะบุรีและสายบุรี โซน่าใช้ไม่ได้ จึงปรับภารกิจจากเรือฟริเกตเป็นเรือ OVP หรือเรือตรวจการไกลฝั่งแทน ดังนั้นถ้าทร.ตัดสินใจใช้เรือจีนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบควบคุมบังคับบัญชาที่ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเรืออื่นใดได้ จึงมีแนวโน้มว่าทางกองทัพเรืออาจตัดสินใจซื้อเป็นแพ็กเกจ2ลำ ซึ่งต้องติดตามต่อไปว่าการจัดหาเรือฟริเกตในโครงการของงบปี 67 จะคัดเลือกแบบเป็นเรือสัญชาติจีนไปด้วยเลยหรือไม่ เหนืออื่นใดคือเราต้องไม่เสียเปรียบด้วยการใช้ช่องทาง G2G ที่หยิบยกและอ้างถึงให้เป็นประโยชน์ แต่ในที่สุดแผนนี้จะราบรื่นหรือถูกถล่มยับ ก็ขึ้นอยู่กับการอธิบายให้สังคมได้เข้าใจถึงเงื่อนไขและความจำเป็นของกองทัพเรือในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างโปร่งใสและตอบทุกคำถามได้หรือไม่